วัดคือศูนย์รวมจิตใจของคนไทยตั้งแต่ครั้งโบราณกาลจนถึงปัจจุบัน และการที่วัดในพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง ส่งต่อเป็นมรดกอันล้ำค่าให้แก่คนรุ่นหลังได้นั้น ต้องเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันของพุทธบริษัทสี่ ดังเช่นกิจกรรมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัด ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 12 เป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ได้ให้พุทธศาสนิกชน มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็ง โดยเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา คณะเจ้าภาพผู้แทนชุมชน สาธุชน พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัด ณ วัดคู้สลอดวุฒิโสภณ อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีกัลยาณมิตรพัชรินทร์ กัลยาณมิตรพิสิทธิ์เงินกร และกัลยาณมิตรพรพิมลประจำถิ่น เป็นประธานผ้าป่า ส่วนนายมาโนชคำศาสตร์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคู้สลอด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระครูพิพัฒนกิจวิมล เจ้าคณะอำเภอลาดบัวหลวง เจ้าอาวาสวัดคู้สลอดวุฒิโสภณ เป็นประธานสงฆ์ ได้นำคณะสงฆ์และคณะพระธรรมยาตรา ประกอบพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ โดยก่อนประกอบพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัด คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้รวมใจสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคล และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้สงบนิ่ง ในการเป็นภาชนะรองรับบุญจากการทอดผ้าป่า เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรพัชรินทร์เงินกร และกัลยาณมิตรพรพิมลประจำถิ่น ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำพานผ้าไตร ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ผู้แทนสาธุชนยังได้นำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม นำกล่าวคำถวายน้ำปานะ นำกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช นำกล่าวคำถวายค่าน้ำค่าไฟ นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ตั้งเป็นผังสำเร็จ จากนั้นคณะเจ้าภาพและผู้นำชุมชน ได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งถวายต้นผ้าป่าและบริวารผ้าป่า แด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งกิจกรรมบุญทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัดในครั้งนี้ ได้แสดงให้เห็นว่า บ้าน วัด โรงเรียน มีความตั้งใจแน่วแน่ในการมีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงวัด ซึ่งเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา และเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาวพุทธ ที่จะรักษาไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้รักษาสืบทอดให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปอีกด้วยค่ะ
วันนี้ก็ได้รับศรัทธาจาก คณะสงฆ์วัดธรรมกาย และเพื่อนกัลยาณมิตร ได้นำผ้าป่ามาทอดที่ วัดของหลวงพ่อ หลวงพ่อเห็นว่าการที่ทำอย่างนี้ เป็นผลประโยชน์ที่ดี สำหรับ วัดวาอารามต่างๆซึ่ง เป็นวัดอยู่ห่างไกลจากความเจริญ และพิธีกรรมที่ทำเนี่ยก็ถือว่า มีที่เดียวที่ คณะธรรมกายเนี่ย ได้มาผู้ทำริเริ่ม สิ่งหลายๆอย่าง เช่นการ ถวายทานอะไรต่างๆซึ่งไม่เหมือนกับ ที่เคยทำมาทั่วๆไป มีระเบียบมีแบบมีแผนนะ หลวงพ่อก็ว่าต่อไปจะให้ ชาวบ้านเนี่ยได้ทำให้เป็นระเบียบอย่างนี้บ้างอะไรบ้างสำหรับปัจจัยที่ได้จากทอดผ้าป่าในปีนี้เนี่ยหลวงพ่อก็ จะได้นำไปทำห้องน้ำสำหรับพระภิกษุ สามเณร ซึ่งจะใช้ ประมาณสัก4ห้อง4หลัง แต่มีห้องน้ำทำได้3ห้อง ก็คงจะสลับกันพอใช้ เพราะเมื่อก่อนไม่มีเนี่ยต้องลำบากลำบนต้องมาใช้รวมอยู่กับญาติโยม ก็ดูแล้วมันไม่ถูกกาลเทศะมันไม่เหมาะไม่สม ก็เลยพยายามที่จะทำ ห้องน้ำส่วนตัวพระขึ้น ก็ใช้วิธีการแปลง ห้องอาบน้ำเดิมเนี่ยเอามาทำห้องน้ำ ก็ใช้ทุนทรัพย์ไม่มากมายหลวงพ่อก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณและขอบใจที่ คณะ สงฆ์และก็กัลยาณมิตรเนี่ยได้มาร่วม ทำกิจกรรมอย่างนี้ ก็คิดว่า ได้ผลประโยชน์สำหรับวัดวาอารามเป็นอย่างมาก
รู้สึกปลื้มใจมากค่ะ วันนี้ที่ได้มาทอดผ้าป่าวัดคู้สลอด เป็นผ้าป่าบำรุงวัดในโครงการธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่ 12 กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก เนื่องด้วยหลวงปู่และก็คณะธรรมยาตรานะคะปลื้มเหลือเกินตอนนี้ แล้วก็บุญอันนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ไม่ใช่บุญธรรมดา เพราะว่าคณะธรรมยาตรานี่กว่าที่เราจะเชิญชวนมาบวชได้ทั่วทั้งประเทศนะคะเป็นจำนวน 3,000 กว่าองค์ และก็เหลือแค่1,000 กว่าองค์ที่จะ ปฏิบัติธรรม และก็มาถือธุดงค์ และก็มาเดินคณะธรรมยาตรา แล้วก็ มีกิจกรรมมากมายในเส้นทางนี้นะคะ โดยเฉพาะมีการทอดผ้าป่า มีถวายสังฆทานให้ทุนการศึกษาเด็กๆ มีการต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา มีการตักบาตร จุดประทีป บุญนี่ยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะ ลูกๆทุกคนรู้สึกว่าปลาบปลื้ม แล้วก็จะต้อง ตักตวงบุญอันนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ ที่มอบบุญใหญ่ๆนี้ให้ลูกๆ ซึ่งลูกๆแต่ละท่านก็เท่าที่คุยมาก็ไม่มีใครยอมขาดค่ะ ไม่มีใครยอมน้อยหน้าใครค่ะ ในบุญวันนี้นะคะ รู้สึกปิติขนลุกตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็ขอแบ่งบุญให้กับทุกๆท่านมีส่วนในบุญด้วยกันค่ะ สาธุค่ะ
น่าปลื้มใจนะครับแทนทุกๆคนวันนี้ได้มาร่วมทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลกันสร้างทนุบำรุงวัดนะแล้วก็ในด้านจิตใจของเรานะครับที่เรา มาร่วมสร้างบุญกัน จิตใจของเราเด็กมาร่วมด้วยนะครับและ วาสกวาสิกาก็มาร่วมทำบุญด้วยก็ถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดี น้อมนำจิตใจให้จิตใจของเราเนี่ย ปลอดโปร่งเรื่องทุกข์ มีแต่เรื่องความสุขเข้ามานะครับก็มีนะวัดโรงเรียนบ้าน นะก็ต้องทนุบำรุงพระพุทธศาสนาปฏิสังขรณ์ต่างๆที่ขาดตกบกพร่องไปก็ได้มาร่วมกันมาทอดผ้าป่าเนี่ยเอาเงินส่วนเนี้ย มาสร้างก็เป็นบุญกุศลอีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีวันนี้ปลาบปลื้มใจมากวันนี้เห็นแล้วก็เลยร่วมทำบุญต่อไปเพิ่มออกไปอีกนะฮะเพื่อเราได้ช่วยกันเป็นโครงการที่ดีมากๆอยากให้ต่อยอดไปเรื่อยๆเป็นสิ่งที่บำรุงพุทธศาสนาได้ให้เจริญเติบโตขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ
โดยส่วนตัวแล้วหนู เพิ่ง เข้ามาร่วมกิจกรรมปีแรกค่ะ ส่วนเด็กๆนักเรียนได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นปีที่2แล้วค่ะ ถามว่ากิจกรรมนี้มีความสำคัญอย่างไรกับตัวนักเรียนเอง จริงๆแล้วกิจกรรมนี้มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งเป็นหลักของพระพุทธศาสนา อย่างน้อยเด็กนักเรียนได้ปลูกฝังถึงเรื่องของคุณธรรม เรื่องของจริยธรรมก็ดี รวมถึงเรื่องของ มารยาทชาวพุทธนะคะ แล้วก็เรื่องของจิตอาสาที่มีความสำคัญกับตัวนักเรียนเองด้วยค่ะ ก็มีความประทับใจค่ะ รวมถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ เป็นการร่วมบุญร่วมกุศลกันค่ะ ที่สามารถดึงโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ที่ทำให้เด็กเนี่ยได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากขึ้นวันนี้มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับนั่งสมาธิและสวดมนต์ก็รู้สึกดีค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีสมาธิอย่างน้อยเลยการใช้สมาธิในการเรียนค่ะ